เคล้าให้เข้ากัน อืม น่าทานจังเลย อร่อยอร่อยเลย ข้าวผัดใส่ผัก สุดยอดความอร่อยเลยค่ะ ข้าวผัด แซ่บมาก <laughs> อร่อยอร่อยค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อร่อย ใส่พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ พริกเม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะ พริกในสวน นะคะเนี่ยพริก นะ อ๋อ ข้าวผัดใส่ผักคะน้า ใส่ ไส้กรอกใส่ไข่อร่อยอร่อยเลยนะคะ ทุกท่าน หอมน่าทาน ข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดไข่ใส่ ใส่ผักคะน้าแล้วก็ใส่ข้าวผัดใส่ผักคะน้า ใส่ ไส้กรอกใส่ไข่อร่อยอร่อยเลยนะคะ ทุกท่าน หอมน่าทาน ผัดนี่ค่ะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายตอนนี้นะคะ ผัด นี่ค่ะ ท่าน หอมหอมอร่อยอร่อยข้าวผัดค่ะ พริกเม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะ พริกในสวน นะคะเนี่ยพริก นะ อ๋อ มากเลยวันนี้หิว ใส่พริกไทยก่อนอันดับแรกเนี่ยพริกไทย อุ้ย <laughs> แล้วก็ นี่ค่ะ น้ำปลาพริกเห็นไหมคะ จะได้เผ็ดเผ็ดอร่อยอร่อยนี่ค่ะ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ มีพริกค่ะ นี่ค่ะพริก แล้วก็น้ำมะนาวหน่อยหนึ่งนะคะ บีบเข้าไปเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ เอาดอกค่ะบางคนชอบทานพริกนี่ค่ะ พริกได้เผ็ดๆแซ่บๆอร่อยอร่อย กันนะคะ วันนี้ค่ะ ทานข้าวผัดนะคะ อาหารบ้านๆของเราเนี่ยแหละค่ะทำง่ายเอาข้าวนะคะ ที่อยู่ในหม้อนะคะ ที่ อร่อย เราจะผัดสุกแล้วค่ะ แล้วก็มาผัดนะคะ ใส่ผักคะน้า วันนี้ก็ใส่ไข่ แล้วก็ใส่ไส้กรอก อืม ผักคะน้า ใส่ไข่ ใส่ไส้กรอก อร่อย อร่อยเลยค่ะ เห็นไหมคะ ผักเยอะแยะเลย ชิมก่อน <laughs> อร่อย อร่อยค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อืม อร่อยจังเลย พริกไทยนะคะ อืม อร่อยมาก อืม ผักใส่อะไรก็ได้นะคะทุกท่าน ผักในตู้เย็นค่ะเอามาใส่เลยก็เหลือคะน้าเนี่ยค่ะค่ะบางคนชอบทานพริกนี่ค่ะ พริกได้เผ็ดเผ็ดแซ่บๆอร่อยอร่อย ข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดไข่ใส่ ใส่ผักคะน้าแล้วก็ใส่เนี่ยพริกไทย อุ้ย <laughs> แล้วก็ นี่ค่ะน้ำปลาพริกนะคะจะได้เผ็ดเผ็ดค่ะบางคนชอบทานพริกนี่ค่ะ พริกได้เผ็ดเผ็ดแซ่บๆอร่อยอร่อย ผัดนี่ค่ะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายตอนนี้นะคะผัด นี่ค่ะทาน หอมหอมอร่อยอร่อยข้าวผัดค่ะเนี่ยพริกไทย อุ้ย <laughs> แล้วก็ นี่ค่ะน้ำปลาพริกนะคะจะได้เผ็ดเผ็ดสุกแล้วค่ะแล้วก็มาผัดนะคะ ใส่ผักคะน้าวันนี้ก็ใส่ไข่แล้วก็ใส่ไส้กรอก อืม อืม อร่อยจังเลย อืม อืม ค่ะบางคนชอบทานพริกนี่ค่ะ พริกได้เผ็ดเผ็ดแซ่บๆอร่อยอร่อย กรอกค่ะใส่ไข่ด้วยอร่อยอร่อยนี่ค่ะข้าวผัด นำข้าวในหม้อเนี่ยค่ะข้าวสวยนะคะนี่ค่ะมาผัดวันนี้อยากทานข้าวผัดนี่ค่ะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายตอนนี้นะคะผัด นี่ค่ะทาน หอมหอมอร่อยอร่อยข้าวผัดค่ะ อืม อร่อย ใส่น้ำปลาหน่อยพริกด้วย สุกแล้วค่ะแล้วก็มาผัดนะคะ ใส่ผักคะน้าวันนี้ก็ใส่ไข่แล้วก็ใส่ไส้กรอก อืม ค่ะบางคนชอบทานพริกนี่ค่ะ พริกได้เผ็ดเผ็ดแซ่บๆอร่อยอร่อย อืม อร่อยจังเลย พริกไทยนะคะอืมอร่อยมาก อืม ผัดนี่ค่ะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายตอนนี้นะคะผัด นี่ค่ะทาน หอมหอมอร่อยอร่อยข้าวผัดค่ะ จะได้เข้มข้น ก็พริกไทยอีกหน่อยค่ะ อืม <laughs> พริกไทยก็ใส่แล้วพริกก็ใส่แล้วก็คลุกกันเลยนะคะ คลุกพริกเม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะพริกในสวน นะคะเนี่ยพริก อันนะ อ๋อ ผัดนี่ค่ะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายตอนนี้นะคะผัด นี่ค่ะทาน หอมๆอร่อยอร่อยข้าวผัดค่ะอร่อย สุดยอดเลย อืม อืม อร่อย ใส่น้ำปลาหน่อยพริกด้วย อร่อย ใส่พริกขี้หนูนะคะแล้วก็ ค่ะบางคนชอบทานพริกนี่ค่ะ พริกได้เผ็ดๆแซ่บๆอร่อยอร่อย <laughs> พริกไทยก็ใส่แล้วพริกก็ใส่แล้วก็คลุกกันเลยนะคะ คลุก อร่อย เราจะผัด อืม อืม อร่อย สุดยอดเลย อืม อร่อยอร่อยใส่ใส่พริกด้วยนี่ค่ะพริก <laughs> น่าทาน พริกสวนนะคะเนี่ยอร่อยนะคะ ใส่พริกเยอะๆชอบพริกไทยนะคะอร่อยมาก อืม จะได้เข้มข้น ก็พริกไทยหน่อยค่ะ ค่ะบางคนชอบทานพริกนี่ค่ะ พริกได้เผ็ดๆแซ่บๆอร่อยอร่อย เข้าให้เข้ากัน อืม น่าทานจังเลย อร่อยอร่อยเลยข้าวผัดใส่ผัก จะได้เข้มข้น ก็พริกไทยหน่อยค่ะ พริกไทยนะคะ อร่อยมาก พริกไทยนะคะ อร่อยมาก อร่อย สุดยอดเลย อืม เข้าให้เข้ากัน อืม น่าทานจังเลย อร่อย อร่อยเลย ข้าวผัดใส่ผักอร่อย ใส่ใส่พริกด้วยนี่ค่ะพริก <laughs> น่าทาน พริกสวนนะคะเนี่ย อร่อยนะคะ ใส่พริกเยอะๆ ชอบอร่อย ใส่ใส่พริกด้วยนี่ค่ะพริก <laughs> น่าทาน พริกสวนนะคะเนี่ย อร่อยนะคะ ใส่พริกเยอะๆ ชอบมากเลยวันนี้หิว ใส่พริกไทยก่อนอันดับแรก เนี่ยพริกไทย อุ้ย <laughs> แล้วก็ นี่ค่ะ น้ำปลาพริกนะคะ จะได้เผ็ดๆ ข้าวผัดใส่ผักคะน้า ใส่ ไส้กรอก ใส่ไข่ อร่อยอร่อยเลยนะคะ ทุกท่าน หอมน่าทานนะคะ วันนี้ค่ะ ทานข้าวผัดนะคะ อาหารบ้านๆของเราเนี่ยแหละค่ะ ทำง่าย เอาข้าวนะคะ ที่อยู่ในหม้อนะคะ ที่